สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เรามีการรีวิวที่หลายคนตั้งตารอคอย กับการเปิดตัวรถตู้รุ่นใหม่จาก Isuzu ที่จะมาเปลี่ยนภาพลักษณ์ของการเดินทางแบบครอบครัวและธุรกิจไปอีกขั้น นั่นคือ Isuzu 9 ที่นั่งรุ่นปี 2026 รถตู้ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งด้านความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและสมรรถนะการขับขี่ เมื่อมองจากภายนอกสิ่งแรกที่ทำให้หลายคนสะดุดตาคือดีไซน์ใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัย ตัวถังได้รับการออกแบบให้มีเส้นสายที่โค้งมนแต่ยังคงความแข็งแรง กระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์สปอร์ต ผสมผสานกับไฟหน้า LED ดีไซน์บางเฉียบที่ให้แสงสว่างคมชัดแม้ในยามค่ำคืน กันชนด้านหน้าถูกออกแบบให้ดูดุดันแต่ก็ยังคงมีความหรูหรา และเสริมด้วยล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ในด้านขนาดตัวถังรถตู้รุ่นนี้มาพร้อมความกว้างและความสูงที่เหมาะสม รองรับผู้โดยสารได้ 9 ที่นั่งเต็มรูปแบบเบาะนั่งออกแบบให้สอดรับกับสรีระ ให้ความสบายในทุกการเดินทางกระจกด้านข้างมีขนาดใหญ่ช่วยให้ผู้โดยสารรับชมวิวภายนอกได้ชัดเจน และยังเพิ่มความรู้สึกโปร่งโล่งในห้องโดยสาร หากพูดถึงสมรรถนะเครื่องยนต์ Isuzu 9 ที่นั่ง 2026 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบเจเนเรชันใหม่ ที่มีความจุประมาณ 2.5 ถึง 3.0 ลิตรให้กำลังแรงม้าและแรงบิดที่สูงขึ้นกว่ารุ่นก่อน ช่วยให้การขับขี่ทั้งในเมืองและต่างจังหวัดเป็นไปอย่างราบรื่น เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดทำงานได้อย่างนุ่มนวลพร้อมระบบขับเคลื่อนที่ปรับปรุงใหม่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านการประหยัดน้ำมัน ในขณะเดียวกันยังลดการปล่อยมลพิษให้น้อยลงตามมาตรฐานสากล ระบบกันสะเทือนก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่น Isuzu ได้พัฒนาให้รองรับแรงสั่นสะเทือนบนถนนขรุขระได้ดีขึ้น ทำให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งรู้สึกถึงความนุ่มนวลและมั่นคงขณะเดินทาง นอกจากนี้ยังมาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมการทรงตัวระบบเตือนจุดอับสายตา และกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การขับขี่มีความมั่นใจยิ่งขึ้น ในแง่ขององค์การใช้งานจริงรถรุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อรองรับความต้องการที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวใหญ่ที่ต้องการเดินทางพร้อมหน้ากัน หรือผู้ประกอบการที่มองหารถตู้สำหรับรับส่งลูกค้า ทุกอย่างถูกคิดมาอย่างลงตัวทั้งความสบายความทนทานและค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาที่คุ้มค่าแบบฉบับของ Isuzu สำหรับราคาคาดการณ์ของ Isuzu 9 ที่นั่ง 2026 ในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 1.3 ถึง 1.6 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมที่ลูกค้าเลือก ราคานี้ถือว่าอยู่ในระดับที่แข่งขันได้กับรถตู้จากค่ายอื่น แต่สิ่งที่ทำให้รุ่นนี้น่าสนใจกว่าคือภาพลักษณ์ใหม่และเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้น กำหนดการเปิดตัวอย่างเป็นทางการคาดว่าจะอยู่ในช่วงปลายปี 2025 หรือต้นปี 2026 ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม เพราะตลาดรถตู้ในไทยกำลังมองหาทางเลือกใหม่ๆที่ตอบโจทย์การใช้งานหลากหลายรูปแบบ Isuzu จึงเตรียมส่งรุ่นนี้ลงมาแข่งในสนามอย่างเต็มตัว สรุปได้ว่า Isuzu 9 ที่นั่ง 2026 คือการพัฒนาที่ชัดเจนทั้งในเรื่องดีไซน์ ความสะดวกสบายสมรรถนะและระบบความปลอดภัย หากคุณกำลังมองหารถตู้ที่ใช้งานได้ทั้งในครอบครัวและธุรกิจ รุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามแน่นอน แล้วทุกคนคิดอย่างไรกับรถตู้รุ่นใหม่นี้ของ Isuzu คุ้มค่าที่จะรอหรือไม่ฝากความคิดเห็นไว้ใต้คลิปและอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆเกี่ยวกับวงการยานยนต์ขอบคุณที่รับชมครับ